งงด้วยแหละ
ไปนั่งงง
ดู
อ่ะ เริ่ม เรื่องงานนะคะ งานเนี่ยมันเป็นการ งานเนาะ งานใช้คำว่า work ถูกไหมสัญลักษณ์ก็คือตัว W ใช่ไหมคะ ทีนี้งานเนี่ยมันคือการออกแรง แน่นอนต้องออกแรง ออกแรง F แล้วเกิดการกระจัด อ่ะ อันเนี้ยงานต้องมีทั้งแรงทั้งการกระจัด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานแรงและการกระจัดเราก็ใช้สูตร W เท่ากับ Fs โอเคไหม เนื่องจากว่าแรงกับ S เนี่ย F อ่ะเขียนไว้ก่อนช่วงแรกแรง S คือการกระจัด เนื่องจากว่าแรงกับ S เนี่ยมันอยู่ทิศเดียวกัน ทิศเดียวกัน เพราะนั้นงานจะเป็นบวกเนาะ ทิศเดียวกัน งาน เป็นบวก อ่ะทีนี้ครูถามว่าแล้วถ้าเป็น ทิศตรงข้ามกันล่ะ
งานเป็นลบ
อ่าฮะเช่น งานเนื่องจากแรงเสียดทานครูใช้เป็นตัว F เล็กเนาะ อันเนี้ยแรงเสียดทาน ทีนี้แรงเสียดทานมันจะตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ แสดงว่าการกระจัดมันจะไปฝั่งนี้ อันนี้เกิดงานไหม เกิด แต่ว่างานจะเป็นลบ เพราะฉะนั้น W ก็เลยเท่ากับติดลบหน้า F ใช้ตัวเล็กเนาะมันจะได้แตกต่าง อันนี้ก็คือ F กับ S ทิศตรงข้าม หาที่เขียนค่ะตรงนี้ก็ได้ ทิศตรงข้ามจดอันนี้ลงไป งานเป็นลบ ถ้าทิศตรงข้ามกันงานเป็นลบ ถ้าทิศเดียวกันงานเป็นบวก เพราะฉะนั้นงานถือว่าเป็นปริมาณสเกลาร์เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าไปทางซ้ายหรือขวา แต่บอกว่าลบหรือบวก อ่ะโอเค ทีนี้ งาน แน่นอนมันก็จะมีกรณีอื่น เช่น พื้นเอียง ถ้าดึงวัตถุขึ้นด้วยแรง F แล้วเกิดการกระจัด S อันนี้ถือว่าเกิดงานไหมคะ ขอให้อยู่ในแนวเดียวกันทิศเดียวกันแต่ตรงข้ามเพราะฉะนั้นอันนี้เราเรียกว่าแนวเอียงเหมือนกันเนาะ แนวเอียงแสดงว่าอันนี้เกิดงาน เพราะว่ามันอยู่ในแนวเดียวกัน หรือถ้ายกวัตถุขึ้นล่ะ การยกขึ้นเขาจะชอบใช้คำว่า ยก หิ้ว แบกใช่ไหม แล้วเกิดการกระจัดแนวเดียวกัน S อันนี้ก็เกิด งานแนวดิ่ง ถูกไหม ถือว่าเกิดงานเนาะ เพราะว่าอยู่ในแนวเดียวกัน เกิดงาน โอเค ทีนี้กรณีไหนบ้างที่จะไม่เกิดงาน กรณีที่ไม่เกิดงาน มีกรณีที่หนึ่งก็คือเมื่อแรงเป็นศูนย์เพราะว่าต้องออกแรงแล้วเกิดการกระจัดต้องออกแรงถึงจะ แล้วอันที่สองคือการกระจัดเป็นศูนย์ ก็อย่างที่บอกถ้าอะไรอันนึงเป็นศูนย์คูณกันมันก็จะได้งานเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ไม่ควรเป็นศูนย์ แต่ถ้ามันมีแรงและการกระจัดก็ต้องห้ามตั้งอะไรกัน ถ้า F ตั้งฉาก กับ S งานเป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ W เป็นศูนย์เนาะ มี3กรณีนะคะ ทีนี้เป็นยังไง เช่นอย่างที่ครูบอกว่าออกแรงชี้ขึ้น มันมีกรณีไหนบ้าง หิ้วยกแบกใช่ไหม แล้วเดินบนพื้นราบ อะไรก็ตามที่บอกว่าเดินบนพื้นราบอะ งานเป็นศูนย์หมด เดินบนพื้นราบเขียนไว้ด้วย W เท่ากับ0โอเคเนาะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ ขีดถูกหน้าเครื่องหมายที่เกิดงาน ขีดผิดหน้าเครื่องหมายที่ไม่เกิดงาน มีทั้งหมด8ภาพ เดี๋ยวให้ลองทำก่อนเนาะ ดูว่าถ้ามันมี2อันนี้แนวเดียวกันไหม ถ้าไม่มีจะเข้ากรณีที่3ถ้าไม่อยู่ในแนวเดียวกัน หรือ บอกเหตุผลได้ว่าถ้าไม่เกิดงาน อันไหนแรงเป็นศูนย์การกระจายเป็นศูนย์หรือว่าตั้งฉากกัน โอเคไหม เดี๋ยวให้ลองทำเอง เดี๋ยวครูมาเฉลยอย่างไว ชึบ พักก่อนเนาะ